ขออนุญาตจกข้าวกันเด้อครับผม ข้าวคำใหญ่ๆนี่เคลียร์ตำบักทั่วก่อน นี่พี่น้องมาเด้อพี่น้องข้าวเช้านี่ทอดปลาดุกหน่อยโอ้โหพี่น้องสิเห็นหรือบ่ทอดเนื้อ มาเด้อพี่น้องคำใหญ่ๆพี่น้องกินข้าวเช้ากับน้องนาวินเด้อ สวัสดีครับสวัสดี FC อ้ายนาวินทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้อ้ายนาวินสิพาพี่พาน้องมากินตำบักทั่วพี่น้องน้องนาวินได้ตำบักทั่วกับทอดปลาพี่น้องทอดปลาดุกหน่อยพี่น้องปลาดุกหน่อยปลาขอนมาแตาสาแล้วผมแม่จ๋าเฮ็ดไห้แต่เช้าพุ่นครับผม นี่ ทอดเนื้อพี่น้องนี่ข้าวเหนียวทอดเนื้อทอดปลาดุกพี่น้องอู้ต้มงามปลาดุกหน่อยปลากระดูกอ่อนๆทอดกรอบๆพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศอยู่ทุ่งเถียงเปลี่ยนบรรยากาศแล้วมื้อนี้มาถ่ายอยู่หน้าคือเก่าแล้วในเขามาติ๊บหนึงเขาฮ้อนๆพี่น้องเขาฮ้อนได้แม่จ๋าหนึ่งหายใหม่ๆไก่กะวนพี่น้องครับผมไก่หน่อยกะวนนี่ตำบักทั่วน้องนาวินตำมาแล้วบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับผมน้องนาวินสิเทตำบักทั่วลงเลยเด้อครับผม เนี่ย พวกเบิ่งตำบักทั่วน้องนาวินเด้อครับมากินข้าวกินน้ำกับน้องนาวินเด้อพี่น้องในข้าวเช้ากับหยังเนาะ อันนี้พี่น้องน้องนาวินขออนุญาตจกข้าวกันเด้อครับผม ข้าวคำใหญ่ๆนี่เคลียร์ตำบักทั่วก่อน นี่พี่น้องมาเด้อพี่น้องข้าวเช้านี่ทอดปลาดุกหน่อยโอ้โหพี่น้องสิเห็นหรือบ่ทอดเนื้อ มาเด้อพี่น้องคำใหญ่ๆพี่น้องกินข้าวเช้ากับน้องนาวินเด้อครับผมตำบักทั่วพี่น้องตำบักทั่ว ถั่วฝักยาวพี่น้อง ตำถั่วฝักยาวทอดเนื้องัวพี่น้องเนื้องัวแดดเดียวทอดปลาแดดเดียวครับผม กินกับข้าวกับน้องนาวินแล้วครับ ต้นปลาแดกพี่น้อง ตำหนัก ลมอยู่หน้าก็เย็นเย็นพี่น้องครับ บรรยากาศสงกรานต์มื้อที่สองสวัสดีวันสงกรานต์นะผมมื้อที่สองครับ ทอดปลาดุกหน่อยแม่จ๋าเฮ็ดให้ปลาดุกเพิ่นงมมา พ่อน้องนาวินงมมาแต่สาผมน้ำขอนแม่จ๋าก็ตากแดดไว้ แดดหนึ่งก็มาทอดพี่น้องกับเกาะ หอมพี่น้องครับ กรอบๆเลยมือ ตำบักทั่ว เมนูบ้านๆคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ผักมาเลยครับมื้อนี้บ่มีผักเลยครับ น้ำตำบักทั่ว มันจะต้มงามครับแม่มงามครับ พี่น้องไงก็สอบอย่างเนาะครับผม น้องนาวินได้ ตำบักทั่วทอดเนื้อทอดปลาแห้งครับ แซ่บ วันนี้แม่จ๋าบ่ได้มาถามน้องนาวินนะแม่จ๋าอยู่บ้านครับผม ครับ เนื้องัวตอนงามพี่น้อง เนื้อแดดเดียว หยาบนิดหน่อยพุ่นน่ะ แต่ว่าแซ่บอีหลีพี่น้อง ครับตำบักทั่วตำบักหุ่ง ครับเจียวบีบขมหน่อยๆ ก่อนไปโรงเรียนพี่น้อง เนื้อแดดเดียว แซ่บครับ อื้อหือ อื้อหือ งาบไหมพี่น้องครับ ว่าเอ้ย ผมปลาดุกตัวหน่อยครับผม ทอดโอ้ย ของเครื่องแล้วครับ โอ้หน้าคือเก่าพี่น้องมัน ทำงาน โอ้ยตำบักทั่ว แซ่บครับ ตำถั่ว สงกรานต์ก็บ่ได้เล่นสงกรานต์พี่น้องเอ้ยปีนี้ บ่ได้เล่น2 ปีแล้ว ตำบักถั่วบ่แดกน้องวินตำเองตำแบบบ่ฟ้าวพี่น้อง คุยตำบักทั่วพี่น้อง ไก่วนกันอยู่ทางหลัง เสียงรถผู้ใดน้อ เนี่ย ผมเจอมันเหนือง่วยพี่น้อง ยาวครับ ผักแซ่บบ่แซ่บข้าวมันสิเบิดเป็นกล่อง ย่ำยากมาก ต้นปลาแดกพี่น้องเอ้ย ทำขึ้นไงมิกนิดเดียวเผ็ดอยู่เลย ไปเลยหัวปลา แข่งรถบิ๊กไบค์พี่น้องครับ เบิ่งเนี่ย เฮ็ดหยาบบ่หยาบฟังเสียงสีกดกัดกดกัดอยู่ อื้อหือ โอ้ ครับ หยำไว้หัวหยำ จำหยำ คุยคำใหญ่พี่น้อง คำสุดท้ายพี่น้อง อิ่มแล้วครับ แซ่บขอบคุณครับผม